สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการอีสานเช้านี้ค่ะ พบพ้อกันนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้อยู่กับคุณพัชระดวงสูงเนินและดิฉันวารีสนวาทีค่ะ
ครับสวัสดีทักทายคุณผู้ชมนะครับกับรายการอีสานเช้านี้คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมและก็พูดคุยแสดงความคิดเห็นร่วมกันจัดรายการไปพร้อมกับเฮาสองคนได้ที่ทาง เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคอีสานครับหรือว่าเสียรับชมผ่านช่องทางออนไลน์กันไปที่เพจ Facebook NBT UBON ครับหรือว่าไผบ่สะดวกรับชมสดๆก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ YouTube ครับ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ยู บี โอ เอ็น ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ มีข่าวสารหลากหลายหลายประเด็นเลยค่ะบ่ว่าสิเป็นเรื่องของการที่ท่านจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นมีการส่งมอบกล้าไม้ปลูกป่าพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญที่เฮาสิมาเพิ่มเรื่องของปริมาณของป่าไม้ให้มันเพิ่มขึ้น เพิ่มพื้นที่สีเขียว
แม่นครับ
นอกจากนั้นก็ยังเป็นเรื่องของอากาศที่ดีนั่นเองค่ะ
อ่าครับนอกจากนี้ก็มีในเรื่องของกิจกรรมต่างๆครับที่เกิดขึ้นภายในภาคอีสานบ้านเฮาอย่างเช่นงานใหญ่ที่กำลังสิมาฮอดในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเขาบอกว่างานบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดปีนี้เขาบอกว่าจัดกันอ่าจัดงานกันอย่างยิ่งใหญ่
ค่ะ น่า ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้ซึ่งมีการเขาเอิ้นว่าเป็นการแถลงข่าวเบื้องต้นว่าในงานนี้สิมีอิหยังแน่จัดงานมื้อใดฮอดมื้อใด
แถลงข่าว ค่ะ
มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิเฮามาอัปเดตรายละเอียดให้คุณผู้ชมฟังนอกจากนี้กันในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังมีให้ติดตามอยู่ก็ต้องมาติดตามกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ประเด็นนะคะ เรื่องของรองภูมิธรรมเพิ่นลงพื้นที่ เพราะว่าเพิ่นมาจังหวัดอุบลราชธานีที่อำเภอน้ำยืนมาติดตามเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ
อืม ครับ
เดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังว่าสถานการณ์เป็นจังใดนั่นเองค่ะ
ครับแต่ในช่วงแรกนี่นะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโทรทัศน์ร่วมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอครับสารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระราชินีคู่พระบารมีศูนย์ร่วมใจไทยทั้งพ้องตอนที่สองครับคู่พระราชหฤทัยเคียงข้างพระราชภารกิจสืบสานปวงประชาครับ
ในห้วงเวลาแห่งพระราชภารกิจอันยิ่งใหญ่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตา ทรงมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธาน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะเด็ก เยาวชนและผู้ด้อยโอกาส และเมื่อเดือนพฤษภาคมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงเข้าร่วมการประชุม Child Protection Summit ที่สำนักงานองค์การสหประชาชาติ กรุงเทพมหานคร พร้อมสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรสวีเดน ทรงแสดงเจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการขับเคลื่อนความร่วมมือเพื่อคุ้มครองสิทธิเด็กจากความรุนแรงและการล่วงละเมิดบนเวทีโลก
The problems around the exploitation of children remain complex and require multidimensional approaches, preventative and holistic strategies such as providing financial and living support to vulnerable families, communities outreach, or public awareness campaigns can be important measures to complement stringent law enforcement and criminalization. The success of these efforts requires robust cooperation between the government, private sector, and international partner networks. Ensuring children's well-being and safety is a fundamental responsibility we recognize and share. Children are our most precious resource. They should be able to grow and thrive in a nurturing and safe environment, becoming drivers of progress and contributors to future prosperity. Every child has the right to life, the right to be loved, the right to be happy, the right to education, the right to play and love, and the right to develop and grow up the right way.
ผู้แทนนานาชาติสดุดีพระองค์ว่าเป็นพลังแห่งความรักและเมตตาที่ทรงยึดมั่นในความเท่าเทียมเพื่อให้ทุกชีวิตมีโอกาสยืนหยัดอย่างสง่างามในสังคม พระปรีชาสามารถทางด้านการกีฬา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังทรงเป็นแบบอย่างแห่งความมุ่งมั่นและความสามารถระดับโลก ทรงเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบ ปอโต้พอทัน ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week ณ เกาะมายอร์การาชอาณาจักรสเปน และทรงนำทีมวายุคว้าชัยในภูเก็ตคิงส์คัพรีกาตารวมถึงการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดเพชรบุรี ทรงแสดงทักษะในการปีนเสากระโดนเรือและวางแผนการแล่นเรืออย่างมืออาชีพ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงแสดงทักษะทางด้านกีฬาไอซ์ฮอกกี้คู่เปิดสนามร่วมกับทีมนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทยณสนามไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนลไอซ์ฮอกกี้อารีนาเชียงใหม่เป็นครั้งแรก ไม่เพียงเท่านั้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังทรงเข้าร่วมการแข่งขันไอซ์ฮอกกี้ในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน และได้รับการสดุดีพระเกียรติคุณเป็นทูตกิตติมศักดิ์ด้านกีฬาไอซ์ฮอกกี้หญิงจากสหพันธ์ฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติ ด้วยพระราชปณิธานในการส่งเสริมสุขภาพ ทรงร่วมกิจกรรมวิ่งหลากหลายรายการทั้ง ซี ไอ บี Run มาราธอนแบงคอก วิ่งให้หมาได้วิ่ง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกาย พร้อมสร้างสายใยสัมพันธ์กับสัตว์เลี้ยง เป็นภาพสะท้อนแห่งความเมตตาและจิตอาสาลงสู่สังคมไทย เหนือสิ่งอื่นใด ในการส่งเสริมกีฬาอย่างยั่งยืน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังได้โดยเสด็จพระราชดำเนิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทรงเปิดสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุข ณ จังหวัดพิจิตร เพื่อยกระดับสู่เมืองกีฬาในอนาคต ตลอดเส้นทางแห่งพระราชภารกิจของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเป็นดั่งพลังแห่งแรงบันดาลใจ เป็นสมเด็จพระบรมราชินีผู้เข้มแข็ง สง่างาม และทรงเป็นคู่พระราชฤทัยอย่างแท้จริง เคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อประเทศไทยอันร่มเย็นเป็นสุข